สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน กลับมาพบกับผมอีกครั้ง Chlorin ในคลิปนี้เราก็จะอยู่ในส่วนของ Decagrammaton นะครับ รอบที่สามแล้วนะสำหรับรอบนี้ ที่อัปเดตเข้ามาก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่อง แล้วก็มีในส่วนของด่าน Challenge นะครับ ให้เราได้เล่นกัน โดยที่ด่าน Challenge ก็มีรายละเอียดดังนี้นะครับ เลเวลแนะนำอยู่ที่ เก้าสิบ เลยนะ ถือว่าสูง แต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของพวกเราณตอนนี้นะครับสามดาวก็เป็นภารกิจผ่านในรอบเดียวเหมือนเดิมนะครับ ส่วนภารกิจท้าทายตรงนี้ ก็ให้เล่นเคลียร์ภายใน แปดสิบห้า วิ หรือก็คือ หนึ่งนาที ยี่สิบห้า วินั่นเอง ส่วนศัตรูก็จะเป็นในส่วนของ Creator นะครับ มันก็อาจจะเป็นการบอกใบ้นะว่าอนาคตตัวบอส Creator เนี่ยที่จะมาเป็น raid boss ให้เราตีกันเนี่ย จะมาในลักษณะแบบไหนได้บ้างนะครับ ข้อมูลก็มีประมาณนี้สำหรับด่านทีมก็เน้นเป็นตัวเป้าเดี่ยวไปเลยนะครับ เพราะว่าเราแค่จัดการบอสก็จบด่านได้นะครับ โดยที่ไม่ต้องยุ่งกับลูกน้องเลย
指示に従う。こっちには何があるのかな。
วิธีเล่นก็ไม่มีอะไรมาก
いくよー。
ยิงแต่บอสนะครับ เริ่มมาเลือดบอสก็จะอยู่ช่วง สองสาม แสนนะ ก็เอามากี่ยิงไปก่อนเลย ไม่ต้องรอรถเกาะ ต่อมารอบที่สองที่บอสกลับมาก็จะมีตัวลูกน้องมาด้วย ก็ใช้อิโอริ buff อาโกะไป
準備は万全ですから。全て把握しました。
แล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอกับรอบสุดท้ายนะครับ บอสก็ไปอัปเกรดขึ้นมาอีก
びっくりさせてあげるからね。
ทีนี้เราก็โถม damage ทั้งหมดที่มีนะครับ
見つけました。出番かな。はじけろ。ポップコーンみたい。これでとどめだ。あとはお任せしますね。すべて把握しました。びっくりさせてあげるからね。
ก็จบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ challenge ด่านแรกไม่ยากเกินความสามารถนะครับ
ぐるーん、楽しかった。